เรานะครับที่ ได้รับนะครับท่านคือผู้ให้พวกเราคือผู้รับนะครับก็ขอบคุณนะครับที่ท่านให้โดยมีความสุขแล้วพวกเราเองผู้รับก็มีความสุขนะครับนะฮะก็อาจจะเป็นของขวัญเล็กๆน้อยๆนะครับ
ครับผม
ย้อนหลังพระเอกผู้ชงแล้วก็น้องบีนะครับแล้วก็
ครับผมก็ ย้อนหลังวันเกิดนะครับของ
ครับผม
พระเอกผู้ชง
พระเอกผู้ชงนะครับ
แล้วก็น้องบี
ขอบคุณครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เธอ
ไม่ใช่อ่ะ
ไม่ใช่
ขอบคุณครับนี่คือรอยยิ้มนะครับและความสุขของพวกเรานะครับ
ขอบคุณครับ
ครับผม
นะฮะ
น้องบีครับ
ครับและขอผมขอย้อนหลังได้ไหมครับหัวหน้าครับ
ครับมีเหมือนกันครับ
โอ้ไม่ใช่ครับหมายถึงวันเกิดครับ
ถึงยัง
โอ้ผมเลยมาแล้วฮะ
เดือนอะไร
ครับผม
ผมเดือนมิถุนาผมจัดที่นี่ที่แรกก่อนเพื่อนเลยเวทีเนี้ย
เดี๋ยววันเกิดมิถุนาค่อยมาใหม่นะ
ครับผมครับ ขอบคุณครับ
นี่ครับ
ขอบคุณนะครับขอบคุณมากเลยครับ พักนี้หัวหน้าแจกซองบ่อยเว้ย
น้องแอมครับ น้องโอม น้องนก นะครับ พี่บาสครับ ขอบคุณครับ
เดี๋ยว
ฮะ
ไอ้ เขาแจกซองเขาได้ตังค์ไอ้เฮียนี่มึงไล่กูออกเนี่ย
ไม่ใช่
ไม่ใช่ซองไม่ใช่ซองขาว
ไม่ได้ไล่
โอ้ไม่ใช่เหรอ
น้องอ๋องครับ
น้องอ๋อง
ใจหายใจหงายหมดเลย
แต่จะความ
จะหายใจความหมดเลย
แล้วอยู่ไหนกันนะ
โถกูก็ใจหายแวบเลย
ใครอ่ะ
มีแค่นี้เหรอ อ๋อ
น้อง
น้องแปงอ๋อแปง
น้องแปงน้องแปง
น้องแปงน้องแปง
แล้วก็
อันนี้ครับ
อยู่งานปีกบ้างนะฮะ
ครับผมแล้วก็ไปงานนอกนะครับเดี๋ยวงานนอกนะครับเดี๋ยวผมก็จะพอเขามาถึงผมก็จะมอบให้กับ
ครับผม
น้องกุ้งเต้นนะครับแล้วก็
ครับ
ป้าน้อยน้องหญิง
น้องหญิง
น้องนาค
พี่นาค
น้องโยนนะครับ
น้องนาค
ครับผมเดี๋ยวแล้วก็พี่นาฏนะครับเดี๋ยวมอบให้ย้อนหลังแล้ว
ครับ
ครับ
กันนะครับขอบคุณมากครับที่ให้ความรักความเมตตานะครับทั้งหน้าเวทีแล้วก็
ครับผม ครับผม
ท่านผู้ชมชาวไลฟ์สดนะครับแล้วก็
ครับ
ท่านผู้ชมนะครับที่สนับสนุนเราอยู่เบื้องหลังนะครับก็ขอบคุณอย่างสูงนะครับทุกท่านนะครับ
ครับผม
ครับ
ครับผม
ขอบคุณอย่างสูงนะครับเดี๋ยวฟังเพลงสนุกๆกันนะครับแล้วเดี๋ยวได้ปิดท้ายในค่ำคืนวันนี้ครับขอบคุณมากครับ
เรามาสนุกกันต่อเลยครับ ครับผมขอบคุณมากนะครับ
ขอบคุณครับความสุขที่
ขอบคุณครับ
ครับขอบคุณมากครับ
ท่านมอบให้กับพวกเราได้ชื่นหัวอกหัวใจนะครับนะฮะ
ที่กับทีมงานของพวกเรานะครับยังไงก็เป็นแรงใจกับพวกเราด้วย
อะไรเนี่ย ฝากพวกเราเป็นนานๆนะครับช่วยกันเชียร์นะครับมีเพื่อนเชียร์ให้เพื่อน
เชิญเชิญ
นะฮะ ก็ ท่านจะ อยากฟังเพลงอะไรก็ขอกันได้นะครับนะ นี่คือสิ่งที่เราจะตอบแทนให้กับท่านได้นะครับนะ เล็กๆน้อยๆ
เราชาวดินมันจนรักคงมองหมดหากเธอไม่เห็นใจ
เชิญเชิญ
มองดูดาวเดือนที่ไรสวยงามจับใจอยากไปคว้าเธอเห็นดาวคู่ฟ้า
ยอดไป
ราคาคงเกินค่ำคืนจะนอนละเมอ ค่ำคืนจะนอนละเมอเพ้อลำพึงคะเนืองคิดถึงนางเพ้อลำพึงคะเนืองคิดถึงนาง
ค่ำคืนฉันนอนละเมอ ขอบคุณนะครับขอบคุณรางวัลด้วยนะครับ
โบราณตำนานเป็นมาเล่ากันไว้ว่าที่ฟ้าฟ้าไกลดวงจันทร์มีตากับยายรักกันอยู่ไปช่วยทำไรนา ข้ามองอิจฉา เมื่อไรจะได้ ควันตาอยู่เคียงข้างกายควันตาอยู่เคียงข้างกายเมื่อตายายที่บนจันทราเมื่อตายายที่บนจันทรา เดือนดาว ฉันทนเหน็บหนาวเมื่อคราวฟ้ามนเธอมีคน
อยากรำแล้วนะ
ร่ำรวยเงินทองมาซื้อเจ้า
อยู่ลำข้างล่างเลย
ไป ดวงใจในคืนราตรีเห็นดาวริบหรี่พี่คงต้องร้าวร้อนเธอไปแล้วกับใครบางอ่อนฉันนอนปวดใจเพราะเธอไม่รักเรา น้ำตาหล่นไหล ลุ่งลงหัวเขาโทษเราแค่เพียงชาวดินโทษเราแค่เพียงชาวดินช้ำจนชินนะนะเพราะสิ้นเดือนดาวช้ำจนชินนะนะเพราะสิ้นเดือนดาว ชบชบ
ขอบคุณครับขอบคุณมาก
ขอบคุณครับ ไม่ว่าท่านจะอยู่ในประเทศหรือต่างประเทศนะครับนะเราพร้อมที่จะมอบความสุขให้กับทุกท่านนะครับ
ขอบคุณครับผม ไม่เป็นหาครับ
สุขเล็กๆนะครับจากพวกเรานะครับหวังว่าท่านจะมีความสุขกันนะครับ
ขอบคุณครับขอบคุณ เดือน ดาว ฉันทนเหน็บหนาวเมื่อคราวฟ้ามนเธอมีคน ร่ำรวยเงินทองมาซื้อเจ้าไป ดวงใจในคืนราตรีเห็นดาวริบหรี่พี่คงต้องร้าวร้อนเธอไปแล้วกับใครมางอนฉันนอนปวดใจเพราะเธอไม่รักเรา น้ำตาหล่นไหล ลุ่งลงหัวเขาโทษเราแค่เพียงชาวดิน โทษเราแค่เพียงชาวดิน
โถเราแค่เพียงชาวดิน
ช้ำจนชินและเพราะสิ้นเดือนดาวช้ำจนชินเพราะสิ้นเดือนดาว ขอบคุณครับผมขอบคุณ
ครับผม
เดี๋ยวฟังเพลงต่อไปนะครับสนุกครับ
สุดยอด
รำวงสระบุรี
เชื่อ ฮิ โยฮิฮิฮิ
อุ้ยเล่นเป็นด้วยเหรอ เดี๋ยวเจอกับน้องโยน ถ้าแจ๋วมากอ่ะ รำรำรำมาสิมาลำกับพี่รำวงละสระบุรี
เชิบเชิบ
คนดีอย่าหนีหน้าไป
ตามันยากมากเลยนะ
มาเถิดนะ สามชื่นคนอื่นที่ไหนเมื่อไรจะรำคู่ใครน้องเจ้าควันใจสระบุรี
หมวกเหล็กเขาใส่เสื้อแดงน้องแสงก็ใส่เสื้อลายเสาให้ขี้อายรำกับพี่ชายหน่อยสิ พระบาทคนดีเขารำจูจีขนมเมืองเพรียววิหารแดงใจเดียวต้องยืนหน้าเสียวเพราะคอยคู่ลำน้องโดนเขาคนลูบหล่อบ้านหมอเขาไม่ใจดำแก่งคอยลืมคำน้องแค่เลยช้ำหัวใจ ดอนพุธก็สุดโสภาพี่จ้ามารำไกลๆวังม่วงขวัญใจมาสิไวๆมารำหน่อยสิ
รำรำรำมาสิบรำกับพี่รำวงละสระบุรีคนดีอย่าหนีหน้าไปมาเถิดนะสามชื่นคนอื่นที่ไหนเมื่อไรจะรำคู่ใครน้องเจ้าขวัญใจละสระบุรี
สุดยอด เชิบ
หมวกเหล็กเขาใส่เสื้อแดงน้องแสงก็ใส่เสื้อลายเสาให้ขี้อายรำกับพี่ชายหน่อยสิ
เชิบเฮ้
พระบาทคนดีเขารำจูจีกระหนุ่มเมืองเพรียววิหารแดงใจเดียวต้องยืนหน้าเสียวมาคอยคู่รำน้องโดนเขาคนรูปหล่อบ้านหมอนะเขาไม่ใจดำแก่งคอยลืมคำน้องแค่เลยช้ำหัวใจ ดอนพุธกระสุดโสภาพี่จ้ามารำไกลๆวังม่วงขวัญใจมาสิไวๆมารำหน่อยสิ
รำรำรำมาสิบรำกับพี่ รำวงละสระบุรี คนดีอย่าหนีหน้าไปมาเถิดนะสามเชิญคนอื่นที่ไหนเมื่อไร จะรำคู่ใครน้องเจ้าขวัญใจละสระบุรี
รักจางบางประกง
ยไปยไป
ช่วงท้ายสุดโค้งสุดท้ายกับพวกเราทีมงานการแสดงนะครับ
ยังไวอยู่
ไฟพะวงลงเจ้าสาวเจ้าบางประกงพาไม่งงลงเกอ เธอหาโอเวรกรรมจำพระจากไปไกลตาในราระทมตรมไม้ เจ้าทำเมินพี่มองเจ้าทำมองพี่เหมือนผ้าพันการเปื้อนงามก็เรือนล้างไป
สุดยอด
ยายมาตัดไมตรีน้องมีแฟนใหม่ ทิ้งชาวนาไรไปกับหนุ่มเศรษฐีน้องลืมเรือบด นั่งรถรามงามด้วยศักดิ์ศรียามล่องเรือมาตามประสาบ้านเราหาคนงามถามข่าวมองอาสาวไม่มี ชีวิตแทบขาดร้อน บางประกงน้ำลงขึ้นขึ้นลงลง
เฮ้ยไอ้หัวหน้า
ใจ ก็คงล้อเลือนกะลอนปากน้ำเค็มร้ายขึ้นกระจืดกระจาง
ทำสวยอยู่คนเดียวนะท่าเนี้ย
ใจน้องนางรักนางไม่น้ำจากจรใจนารีสวยสดคงคนดังลำน้ำที่คืนพายจำคงต้องช้ำแน่นอนต้องจอดเรือคอหน้าแม่กระดางามงอนหัวหลวงพ่อพุทธโสธรจงดลใจยอดชู
ท่าเก่งเขา มาเต็มเชียว
เจ้าอยู่แห่งไหนอยู่ใกล้เรือไกลสุดโก ได้ยินเพลงร้องน้องจงชื่นชูพี่ยังคอยพระทูอยู่ที่บางปะเกาะ บางประกงน้ำลงขึ้นขึ้นลงลงใจอนง
ท่านท่าเก่งไอบีเขา
ก็คงละเลือนกะลอนปากน้ำเค็มไร้ขึ้นก็จืดกระจางใจน้องนางรับดังดังจากจรใจนรีสวยสดคงก็ดังลำน้ำ
สุดยอดเลย
เห็นบีนึกถึงพ่อมันตลอดเลย แม่กันดางามงอนวอนหลวงพ่อพุทธโสธรจงดลใจยอดชู
สาธุ
เจ้าอยู่ แห่งไหนอยู่ใกล้หรือไกลสุดกู ได้ยินเพลงร้องน้องจงชื่นชูพี่ยังคอยพระครูอยู่ที่บางประกง ขอบคุณคอมเมนต์ด้วยนะครับ
จากใครฮะ
จากคุณหน่อยนะครับน้อยหน่อย
อ๋อคุณน้อยนะฮะ
อยู่บ้านไม่มีงานนะครับ
สมน้ำหน้าฮะ
นั่งดูไลฟ์สดคอมเมนต์ชมกันเอง
ไม่มีรถมาไง
เชื่อ เร็ว350ครับ
เร็ว350ครับ
ลองไหม
เชื่อ
บ้านน้องอยู่ฝั่งทางโน้นบ้านพี่อยู่ฝั่งทางนี้ หัวสบายชนกันอาบน้ำกันเห็นกันทุกทีคือมาสิข้ามคลองรักกันรักกันถึงน้องอยู่ฝั่งทางโน้นไกลโพ้นพี่ก็ใฝ่ฝันพี่จะว่ายน้ำไปมอบหัวใจในคืนวัน ขอให้รักมันผูกพันรักกันด้วยใจ
เฮ้ เฮ้
เฮ้ย เฮ้ย
โอ้โห
เฮ้ย เฮ้ย
ทนพี่ทนพี่ทนไว้น้ำข้ามคลองคลองข้ามคลองข้ามคลองที่กว้างห่างไกล รักมันปักอุราพี่ว่ายน้ำมาด้วยความเต็มใจเอาความรักมาให้ขวัญใจด้วยความหวังดีบ้านน้องอยู่ฝั่งขนนบ้านพี่อยู่ฝั่งคณี แม้ว่าน้องเมตตาไว้น้ำมาหาพี่สักที ลองดูสิข้ามคลองมารักกันรักกัน ฮิฮิฮิ ฮิมาฮิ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 
เยอะเฮ้ บีดำน้ำหน่อยบีดำน้ำหน่อย
บ้านน้องอยู่ฝั่งขนนบ้านพี่อยู่ฝั่งคณี
กันนี้
หัวสะพานตรงกันอาบน้ำกันเห็นกันทุกที มาสิถามคอมารักกันรักกันถึงน้องอยู่ฝั่งขนนไกลโพ้นพี่ก็ใฝ่ฝัน พี่จะว่ายน้ำไปมอบหัวใจทุกคืนทุกวันขอให้รักมันผูกพันมารักกันด้วยใจมาฮิ ฮิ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 
โอ้โหเอวมึงเบามากเลยนะหัวหน้า
ฮิ ฮิ ฮิ
อือหือ
ฮิ ฮิฮิ
โอ้โห
ทนพี่ทน
นี่มีแค่นี้เหรอเนี่ย
พี่ทนว่ายน้ำข้ามคลองคลองข้ามคลองข้ามคลองที่กว้างห่างไกลรักมันปักอุราพี่ว่ายข้ามมาด้วยความเต็มใจเอาความรักมาให้ขวัญใจด้วยความหวังดี
บ้านน้องอยู่ฝั่งข้างโน้นบ้านพี่อยู่ฝั่งทางนี้
แน่
แม้ถ้าน้องเมตตาไว้นะมาลาพี่สักที
เอาคุณนกอยู่นะฮะ
ลืมลองดูสิข้ามคลองรักกันร
เชิญคุณนกเข้ากล้องเลยครับผมั
ก
FC ในไลฟ์สดถามมาว่าคุณนกหายไปไหน
กั น
ถามว่าคุณนกบินไปไหนแล้ว
ไม่ได้บินบ้าเหรอ
ไม่ได้ไปไหนครับผม
ไม่หายนะครับแต่ว่ากล้องมันแพนไม่หมดนะฮะ
มา ฮิ
นั่นแหละกัดหมาครับเพลงนี้
หมากัด
ครับผม
คนบ้าอะไรวิ่งกัดหมา
ไอ้หมาตัวนี้มันซนเหลือเกินมันจ้องจะกัดแต่ หัวหน้าผมเนี่ย
อ๋อ
เฮ้ยกัดที่อื่นก็ไม่กัดด้วยนะ
ฮิฮิ
โอมาเถิดนะก็ไรแม่มา โอมาเถิดนะก็ไรแม่มาเร็วเร็วอย่าช้าก็เลยไม่น่านวลใหญ่คนในท่านนึกสนุกลุกขึ้นขยับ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 เข้ามาไวไว ตั้งวงแล้วกันไว้ตรงหน้าจะให้เอกชัยลาไปหรืออย่างไร ผมมาหลายคนกับนักดนตรีเพื่อนบ้านเป็นแฟนอย่านึกรำคาญก็เลยสายใจ ผมมายืนรออยู่ที่ผักรัวเลยเพื่อนมันโผล่หัวเข้าไปดูข้างใน จงเข้าไปดูว่าเขาอยู่หรือเปล่าได้ยินมาเอาให้รีบบอกมาไวๆ น้องสาวจะดูมาให้พี่ด้วยอย่าปล่อยให้มามันกัดเนื้อ ขาของพี่ได้ ของพี่ได้อีเขียวก็แงงหรือว่าอีแดงก็รีบไปเลยเอาไม้ทิ่มนะ ตามมามันไป มามันไปแม่มาของเธอมันช่างดุเสียจริงด้วยมันชอบกัดแต่ปลายอ่ะ ของพวกผู้ชาย
พวกผู้ชาย
ผู้ชายพี่ก็สวยไอ้เพื่อนก็สวยต่างถูกมากัด โอ้โห ร้องไม่ได้แล้วปวดท้องเลย
ไหวก็เดินไม่ไหว
เดินไม่ไหว สงสารเพื่อนมันป่วยมันยืนมือกุม ข้าบอกว่าแท้เป็นใครโอมาเถิดนะ
นะ
ก็ไรแม่มา
ก็ไรแม่มา
โอมาเถิดนะก็ไรแม่มาเร็วเร็วอย่าช้าก็เลยไม่น่านวลใหญ่คนในท่านนึกสนุกลุกขึ้นขยับ
ขยับ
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 ขยับขยับขยับเข้ามาไวไวบ้านพี่นั้นอยู่สุพรรณบ้านจอมขวัญอยู่เมืองเพชรบ้านพี่นั้นอยู่สุพรรณบ้านจอมขวัญอยู่เมืองเพชร แล้วพี่อุตส่าห์มา
มึงจะดึงทำไมเนี่ย เธอรู้ไหม เธอรู้ไหม
ไม่ สงสารมาเยี่ยมมาจากราชบุรีและอยากจะมาดู หน้าว่าใหญ่แค่ไหน ว่าใหญ่แค่ไหนที่มาเยี่ยมเยือนจนถึงเรือนถึงบ้าน
โอ้ย
น้องสาวอย่านึกรำคาญพี่เอกชัยตั้งแต่วันนั้นตัวฉันก็เลยเข็ดก็เลยไม่ดอดไป
โอ้ยกูเริ่มรำคาญแล้วเนี่ย ไปเยี่ยมมาเหรอ
ยี่ เธออีกต่อไปโอมาเถิดนะก็ได้แม่มา
เฮ้เฮ้เฮ้
โอมาเถิดนะก็ได้แม่มาเร็วๆอย่าช้าก็เลยไม่น่านวลใหญ่คนใดท่านนึกสนุกลุกขยับ
ขยับ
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 ขยับขยับขยับเข้ามาไวๆโอมาเถิดนะก็ไรแม่มา
ขยับ ขยับขยับ
โอมาเถิดนะก็ไรแม่มาเร็วๆอย่าช้าก็เลยไม่น่านวลใหญ่คนใดท่านนึกสนุกลุกขึ้นขยับ
ขยับ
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 ขยับขยับขยับเข้ามา
ขยับ ขยับขยับขยับ
ไวๆ
ขยับขยับ
ครับผม